สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นจะพามาทำเค้กวุ้นปีโป้นมสดนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีปีโป้นะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีนมรสจืดนะคะ 3 กล่องค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ผงวุ้น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 200 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็แกะปีโป้ใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ เราจะสลับสีปีโป้กันนะคะ จะได้สวยๆค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำตัววุ้นกันค่ะ ใส่นมลงไปในชามผสมนะคะ 3 กล่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือนะคะ 1 ช้อนชาลงไปค่ะ จากนั้นก็คนเกลือให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ผงวุ้นลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาไปต้มนะคะ ให้นมเราเดือดนะคะ เราค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะ เราก็จะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พยายามคนเรื่อยๆนะคะ นมจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้นมเราเดือดนะคะ เราถึงจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนมเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้ละลายค่ะ หลังจากน้ำตาลละลายดีนะคะแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวปีโป้เราจะเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยค่ะ หลังจากเราใส่วุ้นนมสดลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราตักออกให้หมดนะคะ ค่ะ หลังจากเราตักฟอง จนหมดแล้วนะคะ แล้วก็พักตัววุ้นไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ 2 ชั่วโมงค่ะ ยินก็จะมาแกะตัววุ้นออกจากพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาวุ้นเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเย็นๆ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ